ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจวัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองเดส ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับ พบกันในช่วงเวลานี้ ห้า นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่น เพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักกับรายการโชไกโชไตครับ
SHOKAI SHOW THAI.
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จัก ในครั้งที่แล้วผมได้แนะนำคำที่ใช้เรียกคนไทยและคนญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ไทจิน ไทโกกุจิน คนไทย นิฮงจิน คนญี่ปุ่น สำหรับครั้งนี้ผมจะมาแนะนำรูปประโยคที่จะใช้บอกว่าเราคือคนชาติไหน หรือว่าคนประเทศไหนนะครับ โดยรูปประโยคที่จะใช้นั้นก็คือ ประธาน วะ ชื่อประเทศ จิน เดส นะครับ โดยคำว่าวะนั้นเป็นคำช่วยที่ใช้ชี้คำที่เป็นหัวข้อของการสนทนาหรือว่าประธานของประโยค ส่วนคำว่า des หมายถึงเป็นหรือว่าคือเป็นคำกริยาจะวางไว้ท้ายประโยคนะครับ ในกรณีที่เราจะบอกว่าเราเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทย เราก็จะใช้รูปประโยคว่า วาตาชิวะ ไทจินเดส ถ้าจะบอกว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่น เราก็จะใช้ว่าวาตาชิวะ นิฮงจินเดส ทั้งสองประโยคนี้ประธานของประโยคก็คือวาตาชินะครับ วาตาชินั้นเป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหมายถึงฉัน ดิฉัน หรือว่าผมก็ได้ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ
練習しましょう。
私はタイ人です。私はタイ人です。ฉันเป็นคนไทย私は日本人です。私は日本人です。ฉันเป็นคนญี่ปุ่น รูปประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้คือการกล่าวต้อนรับนะครับ การกล่าวต้อนรับนั้นเราจะใช้ในรูปประโยคที่ว่า ชื่อสถานที่ หรือในกรณีนี้ถ้าเป็นการกล่าวต้อนรับสู่ประเทศไทยหรือประเทศใดนั้นก็ชื่อประเทศตามด้วย เอะโยโคโซนะครับ โดยในประโยคนี้นั้น เอะเป็นคำช่วย ซึ่งใช้ชี้จุดหมายปลายทางของการเคลื่อนที่ เมื่อเราเอาชื่อสถานที่หรือชื่อประเทศมาวางอยู่ข้างหน้าเอะก็จะหมายถึงว่าไปสู่หรือมาสู่ประเทศนั้น ส่วนคำว่าโยโคโซหมายถึงการเชิญ การต้อนรับเข้าไปสู่ที่ใดที่หนึ่ง ดังนั้นเมื่อเป็นชื่อประเทศตามด้วยเอะโยโคโซจึงหมายถึงการที่เรายินดีต้อนรับ หรือว่าเราเชิญสู่ประเทศนั้นนะครับ เช่น สมมุติถ้าเกิดเราจะบอกว่าเรายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เราก็จะใช้รูปประโยคว่าไทโกกุเอะโยโคโซยินดีต้อนรับหรือว่าเชิญสู่ประเทศไทย ถ้าเราจะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่น ก็จะเป็นว่านิฮงเอะโยโคโซยินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
練習しましょう。
ไทโกกุเอะโยโคโซไทโกกุเอะโยโคโซยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนิฮงเอะโยโคโซนิฮงเอะโยโคโซยินดีต้อนรับสู่ประเทศญี่ปุ่น
一言。
ก่อนจากกันวันนี้ผมมีสำนวนการกล่าวต้อนรับอีกแบบหนึ่งมาฝากกันนะครับ สำนวนนี้ใช้ในลักษณะที่เวลามีลูกค้าเข้ามาในร้านค้า หรือว่ามีแขกมาที่บ้านของเรานะครับ เราจะกล่าวว่าอิรัชชัยมาเซอิรัชชัยมาเซนะครับ เป็นการกล่าวต้อนรับลูกค้าหรือว่าแขกที่มาหานะครับ ก็มีลักษณะว่าเรายินดีต้อนรับ ยินดีที่เขามาหาเรานั่นเองนะครับ รายการโชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักในวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์คงต้องอำลาไปก่อนสำหรับวันนี้ซาโยนาระ มาตะไอมาโช สวัสดีครับ
วัฒนธรรมไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทย จึงอยากจะบอกจึงอยากจะเล่าให้รู้จักเมืองไทย
SHOKAI SHOW THAI.
SHOKAI SHOW THAI.